นี่นะครับรถออกมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ น่าจะมาดูพระกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ บรรยากาศ นี่นะครับชาวบ้านท่าชีนะครับออกมาเยอะๆ ตอนนี้ ได้ข่าวว่าเจอพระกันที่ บ้านท่าชีนาสารนะครับจังหวัดสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ ชาวบ้านเยอะแยะไปหมด ป่านนี้ โอ้คนอย่างโอ้โห
คนโอ้คนเลวปลาจีน
นาเซเว่นนั่นเนี่ย
มันละ
ตรงนี้นะ นี่นะครับบรรยากาศขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้คนออกมาเยอะเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ยูทูบเบอร์ตัวจริงมาแล้วนะครับวันนี้หลงลุ่มมันโกงครับ โอ้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาตกปลามาก โอ้นี่คนหน้าและน้ำกลองว่ากันนะ ตอนนี้คนทยอยกันออกมาเยอะๆประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ แต่ไม่รู้ทำไมเขากลับกันมาแล้วนะครับ โม่ก็เรียกว่าอะไรตรงนี้ โม่ ก็เรียกว่าอะไรตรงนี้
ขายาว
ตายาว ตอนนี้มีคนขับออกมาเยอะแยะมากนะครับ นาข้าเหนียวล่ำเรา คนรู้ว่าคนออกมาเมื่อไหร่ว่า ตอนนี้ชาวบ้านก็คลื่นนะครับ มีทั้งขายตัวขายผลไม้ลูกชิ้นเยอะแยะไปมาตอนนี้ ส่งผลถึงความเจริญนะครับตอนนี้ นี่นะครับถึงแล้วนะครับตอนนี้แมคโครกำลังกดอยู่นะครับ คนเยอะแยะไปหมด
ตอนนักเลงมา ตอนนักเลงมานี่
เดี๋ยวนี้ใช่เปรียวๆก่อน แล้วขึ้นยัง
นั่น
อ๋อนี่
อ๋อนู่นเจ็บ
นี่ครับ
ลงไปดิลงไปลงไป
นี่ครับเจอแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตาก็ว่าลงมามาก
ได้ลง ไปดำลงไปได้ ได้เป้เทไง
ว่าได้คนเอากันหมดแล้ว
ตั้งเนื้อ
กันแล้วดูเมนนะเซเว่น นี่ครับสิ่งที่เราคอยนะครับ เจอแล้วนะครับตอนนี้
มาได้เจอหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
มันจริงไง
มึงลงไปดิเดินลงไปดิ
โอ้ยลงไปมาก
ลง
ไปมึงไปกูไป
เดินลงไปคุยกัน
โอ้ยลูกเขามานี่
ป้ามารู้ต้องพบว่าคนนั้นนะเดิน
มึงเดินลงน้ำไปดิ
ไป
เดินนำไปดิ
ต้องให้น้ำแล้ว
แม่ไป นี่นะครับซึ่งที่ชาวบ้านเราก็ในสุดแล้วนะครับ
มา ต้องใช่
น่าอยู่บอกตรงไหนไม่รู้ไหนนู่นนะ
หมูมากเลย ไม่ตันเจ้งนี่
โอ้ผมว่าคนลบกับมัดเดียว
เรื่องนี้ ไอ้ไม่รู้ว่าไอ้ น้องไม่มากบอกกันหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
เจอเลยนะครับของที่นะครับที่ชาวบ้านเราคอยกันมา10,000 กว่าคนนะครับตอนนี้
ลูกตัวได้หนึ่งครั้ง
จะพาไปดูให้ซึ่งทีก่อน
ไปแกแค่นั้นมันไง
เรียกผู้
ไอ้ตั้งยังช่องบ้าน
ตั้งเต็มมัน
ไอ้นี่ช่องบ้านก็เลยแล้ว ไอ้จะเพิ่มมาก็บอก
ใส่ไม่ได้ เขาไม่ได้ ทำไมเราจะไปถ่ายรูป รถแล้วนะรถ
น้ำแกงก็ไม่ล้มไม่นอน
ตอนอยู่ในกลองอยู่แบบนี้เหรอ
ครับนั่งแบบนี้ ก็น่าเป็นปฏิ
มันจะมีเละ มันจะมีเละอันนึงพูดหนึ่ง สติ๊กเกอร์ติดลงก่อน แล้วเพื่อนบอกว่าไม่ใช่แบบนี้
ตาใต้
ไปเกี่ยวลูกโยกว่าอย่างนี้ ไปเกี่ยวลูกโยกว่า
เป้าแล้วอันพูด โมตักเจ็ดมา
นี่นะครับสิ่งที่เราคอยกันมานะครับ ตรงนี้สถานที่เจอนะครับผม แลกกันรถก็มา